สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาลองไลฟ์สดนะฮะ ครั้งแรกนะครับใน yuotube นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ประเทศ เอ่อ เยอรมันนะครับผม เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบ นะฮะ ตามพื้นที่นะครับ เวลาตามพื้นที่ของเยอรมันนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับผม ก็ไปไหนไม่ได้ครับ ล็อกดาวน์ครับ มีบางร้านนะที่เปิดนะฮะ เป็นพวกร้านขายของกินนะฮะ แล้วก็ร้านพวกแบบขายใช้ของใช้เป็นบางอย่างนะครับ ช่วงนี้แย่ครับผม โดนกักตัวทุกอย่างหลายอย่างนะ ไม่ได้ไปไหน นี่ผมก็เครียดๆเบื่อๆ ก็เลยลองเห็นว่ามัน มันไลฟ์ได้ครับ ไลฟ์สดได้ก็เลย ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามนะครับผม ผมอยากจะทำอะไรหลายๆอย่าง อยากทำเกี่ยวกับการเที่ยว ยังไงถ้ามีโอกาสผมจะลองตัดต่อ ลองทำดูครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฮะ